กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ พบกันวันช่วงบ่ายของวัน วันนี้เป็นวันอะไรอะปะวันพฤหัสเหรอ วันพุธเนาะ พบกันช่วงบ่ายวันพุธนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยได้ไปทำบุญ เอ่อทำโรงทานถวายพระที่ท่านมรณภาพไป ก็บอกบุญขอ เอ่อให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาด้วยอะไรอนุโมทนาบุญกับทนายนงนะคะ เป็นการทำบุญ เอ่อให้กับคุณพ่อด้วย คุณพ่อบุญเลิศเนาะที่ท่านจากไป ก็วันนี้เนี่ยนงกลับมาจากวัดแล้วก็ดูมานั่งดูคดีอยู่ ที่บ้านเนี่ย <coughs> เราก็เลย ได้เข้าไปฟังในช่องของเอ่อ ในหลายๆช่องนะคะ ช่องเอสซอร์ดอย่างเงี้ย ช่องเอสซอร์ดก็บอกว่าจะมีคือเหมือนกับว่ามีคนบางคนที่เขาไล่ฟ้อง คนที่เขาเชื่อว่าได้มีการกระทำผิดต่อเขาเนี่ยนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย นงก็นั่งดูอยู่ว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ มีความรู้สึกว่า เอ่อทุกคน จะต้องใช้ความระมัดระวังในการเอ่อทำอะไรอ่ะ อ่าพอดีเข้าไปดูในช่องของดาบมาไกลเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เอ่อ คนบางคนก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย เคยเป็นคนที่ มีมีคำพูดที่บอกว่าเขาเอ่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยเป็นคนที่น่ารัก หมายความว่าวางตัวได้เหมาะสม เอ่อกับสถานะหรือว่าความที่ เอ่อเป็นผู้ที่ได้รับความ เอ่อสูญเสียอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นเนี่ยน้องก็มีมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าในช่วงแรกๆที่ว่าเราเข้ามา เอ่อมาสู่วงการนี้หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเรื่องราวของ ของคนนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่มันน่าเกลียด แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็จะมีการพูดว่า ในช่องของเอ่อของพี่ดาบเนี่ยนะเขาเขาเคยอยู่และคลุกคลีกับ ฝ่ายนั้นเนี่ยเขาก็จะย่อมรู้ดีถึงอัธยาศัยของ กลุ่มฝ่ายนั้นแม้จะไม่ได้มีความเอ่อเหนียวแน่นเหมือนกับกลุ่มเอ่อ YouTube ลุงลุงเอ่อช่องของลุงป้าเนี่ยนะ YouTube ของพวก YouTube ฝ่ายลุงป้าเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์ที่งดงามเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ มีความ มีความรักสามัคคีกัน เอาความรักความสามัคคีความจริงใจ เอ่อมีต่อกันเยอะในส่วนฝั่งนั้นเนี่ย อาจจะไม่แน่นแฟ้นเหมือนเราเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนะคะ แล้วช่วงหลังเนี่ยมันมีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ว่าคนคนนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในแนวแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะการที่ว่าได้มีการ คบเพื่อน หรือว่ามีความสนิทสนม กับคนที่ มีอัธยาศัยในลักษณะ ที่ไม่ดีอ่ะไม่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 น่าจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายฝ่ายของของเขาอ่ะนะนงอ่า เอฟ ซี ทุกคนที่ฟังเนี่ยก็คงจะพอรู้ว่านงพูดถึงใครเนาะ ก็ อ่านงจะพูดในเชิงของ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ พูดถึงในลักษณะของการ ติชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมเราเนาะเพราะว่าเราเนี่ยทำช่อง YouTube เนี่ยเจตนารมณ์จริงๆก็คือว่าได้นำเสนอสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมให้ความรู้ในเกี่ยวกับกฎหมายหรือไม่งั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ สื่อโซเชียลที่ออกมาว่ามันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าชอบด้วยศีลธรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งส่วนนี้เนี่ยนงคิดว่าการชี้แนะหรือว่าการมองประเด็นโดยไร้อคติแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ชี้แนะแนวทางให้กับ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยอาจจะยังอยู่ในความเกลียดชังกระแสเดิมคือแต่ก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าสาดโคลนใส่กันมีความเกลียดชังจนบางครั้งเนี่ยมันเหนือเหตุผลเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย YouTube ที่เป็นฝ่ายเราเนี่ยก็ควรจะต้องชี้แนะ ให้กับ เอฟ ซี ของเราด้วยว่าเราล่ะอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปให้ตัวเองอยู่ในจุดนั้น ให้อยู่เหนือปัญหาให้อยู่เหนือความเกลียดชัง ให้ได้ประโยชน์จากการที่มาติดตามลุงป้าอย่าเข้าไปสู่ โหมดของความเกลียดชังอยากชนะค้าขานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เขากำลังเข้าสู่กระแสนั้นก่อนหน้านั้นนี่ไม่เป็นก็ดูดีจิตใจแม้จะอาจจะมีความ ยอดวิวหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่โฉงฉางมันไม่มากแต่ว่าตอนนี้ยอดวิวหรือ ความนิยมนี่มันมากแต่ว่านงคิดว่าใจเขาเนี่ยร้อนรุ่ม ตอนนี้เนี่ยยิ่งมีต่อมาเนี่ยมันมีนักกฎหมาย คนหนึ่งที่เข้าไปให้คำปรึกษาหรือเข้าไปเสนอแนะแนวทางเนี่ยมองว่ายิ่งไปกันใหญ่ในความคิดอะนะเพราะว่าลักษณะการกระทำออกมาเนี่ยมัน ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ตรงนี้เนี่ยนงก็เลย พูดถึงเรื่องนี้ทำคลิปในเรื่องนี้ว่า อาจจะถูกเหยียบซ้ำ นะคะเพราะว่า เรื่องราวเนี่ยเมื่อมันเมื่อมันมันมีมันมันมุ่งสู่การที่จะมีข้อยุติในเบื้องต้นข้อยุติในเบื้องต้นอย่างน้อยก็เป็นคำพิพากษาแล้วตอนนี้มันมีประเด็นใหม่เหมือนกับทนายช่องทนายรัชพลเนี่ยก็เหมือนกับว่าพูดถึงประเด็น ในเรื่องของ เอ่ออะไรนิ้วนิ้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นประเด็นใหม่ นงยังไม่ได้ไปฟังในเนื้อหาแต่เหมือนกับว่ามันซ้อนอยู่ในประเด็น ในประเด็นคดีน้องในคดีหลัก มันจะไปซ้อนได้ยังไงในเมื่อเรื่องนี้มันไม่เคยมีมีมีข่าวข่าวหรือว่าไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะ เอ่อไปชี้ ได้ว่าเอ่อลุงเนี่ยได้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 มีการกระทำแบบนี้มันมีแต่จะเป็นมันจะเป็นประเด็นที่คู่ขนานไปในแนวที่จะเป็นโทษกับคนที่ หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมามากกว่านะคะตรงนี้เนี่ยมันน่ากลัวสำหรับ สำหรับคนที่หยิบยกเรื่องนี้ เพราะว่านงเชื่อแน่เลยว่าไม่สามารถที่จะนำหาพยานหลักฐานที่จะไปยืนยัน กับสิ่งที่เราพูดขึ้นมาแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายกับคนหนึ่ง แม้ว่านงทนายนงเนี่ยนะจะเป็นฝ่ายของลุงป้าแต่ว่า โดยโดยจริงๆแล้วเราไม่ได้มีความ เกลียดชังฝ่าย ฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้สูญเสียหรือว่าฝ่ายของน้าน้าหรือว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ฝ่ายลุงป้าเราไม่ได้มีความเกลียดชังเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่มองดูแล้วว่ามันมันน่าจะ มีการชี้แนะหรือว่ามีมีการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้อาจจะเกิดสะกิดใจเนี่ยนงก็อยากจะพูด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามีข่าวว่าเขาจะมีการไล่ฟ้องใครก็ตามที่พูดถึงประเด็นนี้อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะคะในการวิพากษ์วิจารณ์ ทาง เอฟ ซี ของเรานี่เหมือนกันอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ ชี้ชัดว่ากำลังพูดถึงใครอะไรยังไงเราเราอาจจะพูดถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่อย่าไปใส่ความรู้สึกของเราแล้วไปชี้ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายกับเราถ้าเราถูกฟ้องไป ถ้าเราแค่แก้ตัวไม่ได้หรือว่าเราไม่มีข้อแก้ตัวเนี่ยมันก็จะเสียเงินนะคะอย่างน้อยเสียค่าทนายเสียค่าเสียหายให้มันก็จะมีปัญหาเพราะว่าเห็นว่ามีการจะฟ้องร้องกันด้วยในคลิปนี้เนี่ยเหมือนกับว่า เรา ที่นงมาพูดในวันนี้เนี่ยมันหมายความว่าระวังคุณจะโดนเหยียบซ้ำหมายถึงคนที่กำลังเข้าใจว่าตัวตัวเองน่ะมีเพื่อน คอยสนับสนุนจริงๆแล้วเพื่อนที่ว่ามันเป็นเพื่อนที่ว่ามันไม่ใช่เพื่อนดีอ่ะเพื่อนดีก็คือแนะนำในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องแต่เพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยแนะนำในทางที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอกุศล สิ่งนั้นเนี่ยคุณเหมือนจะถูกคนฝ่ายเดียวกันนี่เหยียบซ้ำนะคะเพราะว่าถึงเวลามาถ้าเรา ไปถูกฟ้องหรือว่าไปถูกดำเนินคดีเนี่ยเราจะไม่เหลือใคร มันก็จะทำให้จากที่ว่าเราเคยเป็นคนที่ ทุกคนจะต้องสงสารกลับกลายเป็นว่าเราอาจจะถูกเปลี่ยนสถานะ ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนส่วนนี้เนี่ยนงอยากจะ พูดเพื่อที่จะให้ได้คิดนะคะเพื่อเพื่อให้สังคมเราดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ